สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดต 3 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็น 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นรายได้ เงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 13 นะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นคนละครึ่งเฟส 4 อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ไปดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ 10 ที่จะถึงนี้นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นเงินอุดหนุนของเด็กแรกเกิด อายุไม่เกิน 6 ขวบนะคะ ทางรัฐบาลก็จะจ่ายให้ 600 บาทต่อเดือนนะคะ ทุกวันที่ 10 แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ จ่าย 600 บาทถึง 1,000 บาท ก็จะตามเกณฑ์อายุของผู้สูงอายุนะคะ600 700 800 1,000 ตามอายุนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเบี้ยคนพิการ 800 บาท แต่ถ้าท่านไหนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท แต่จะจ่ายวันที่ 22 ของทุกเดือนนะคะ เรื่องที่ 2 ก็ตามนัดนะคะ ก็เงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 13 เงินชดเชยส่วนต่างของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ก็จะอยู่ที่ตันละ 3,707 บาท 68 สตางค์นะคะต่อตัน ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ก็จะชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ 3,094 บาท 33 สตางค์นะคะ ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยอยู่ที่ส่วนต่างตันละ 1,775 บาท 35 สตางค์ต่อตันนะคะ ข้าวเปลือกหอมปทุมส่วนต่างตันละ 1,063 บาท 73 สตางค์ต่อตันนะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวจะอยู่ที่ตันละ 2,197 บาท 91 สตางค์นะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 ที่คนละครึ่งหลายๆคนก็รออยู่นะคะว่าสรุปแล้วมันจะยังไงกันแน่ วันนี้มีอัปเดตล่าสุดนะคะว่า กระทรวงการคลังอาจจะจ่อขยับขึ้นให้มันเร็วอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางด้านนายพรชัย ธีระเวช ผอ.สำนักเศรษฐกิจการคลังระบุว่า ตอนนี้ก็ยังกำลังอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ ในการขยับระยะเวลาให้มันเร็วขึ้นนะคะ จากเดิมจะเริ่มวันที่ 1 มีนา แต่ตอนนี้กำลังจะขยับให้มันเร็วขึ้น ส่วนวันไหนเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะคะ ซึ่งเงื่อนไขมันก็จะมีทั้งรายเก่าและรายใหม่ รายเก่าจะต้องทำยังไง รายเก่าจะต้องกดยืนยันตัวตนอีกครั้งผ่านแอปเป๋าตังนะคะ โดยไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ ส่วนรายใหม่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com เท่านั้นนะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะได้รับวงเงินเดือนละ 1,500 บาทต่อคน วันที่จะเริ่มนี้เดี๋ยวแอดมินมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 3 โครงการของภาครัฐ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า เดี๋ยวแอดมินจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ